สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ก้านนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์สาขาความปลอดภัยทางอาหารนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตู้ laminar ให้น้องๆฟังกันนะคะ การทำงานของตู้นี้นะคะ เราก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ใช้ปกป้องสิ่งของที่เราทำงานในตู้นะคะ แต่ว่ามันจะสามารถป้องกันได้เฉพาะงานที่ทำนะคะ ไม่ได้ป้องกันตัวผู้ทำแล้วก็สิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้งานตู้นี้กับงานที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ อย่างเช่น งานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช
ตู้ larminar นะคะ จะดูดอากาศจากภายในห้องนะคะมาผ่านแผ่นกรองเพื่อกรองให้เป็นอากาศสะอาดนะคะ ต่อจากนั้นน่ะอากาศที่สะอาดก็จะผ่านชิ้นงานนะคะ แล้วก็จะออกมา จากตู้ทางด้านหน้าตู้นะคะ ซึ่งหน้าตู้เนี่ยเราก็นั่งทำงานอยู่ก็จะได้อากาศจากภายในตู้ไปเต็มๆเลยนะคะ
ค่ะ เครื่องนี้นะคะก็คือตู้ Biological Safety Cabinet นะคะ ซึ่งตู้นี้ค่ะสามารถปกป้องได้ทั้งชิ้นงานของเรา ตัวเราที่ทำงานอยู่แล้วก็สิ่งแวดล้อมข้างนอกนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆต้องการทำงานกับเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยก็จะให้ใช้ตู้นี้นะคะ อย่าไปใช้ในตู้ laminar เพราะว่าตู้ laminar เนี่ยไม่สามารถปกป้องตัวน้องกับสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
หลักการทำงานของตู้ BSC นะคะ อากาศจากภายนอกจะถูกดูดเข้าตู้ทางด้านหน้าตู้นะคะ จากนั้นมันก็จะเคลื่อนที่ไปผ่านแผ่นกรอง ซึ่งอากาศบางส่วนเนี่ยก็จะถูกปล่อยออก นอกตู้นะคะ แต่อากาศอีกส่วนหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ผ่านแผ่นกรองอีกชุดหนึ่งเพื่อเข้ามาสู่ในบริเวณงาน แล้วก็เคลื่อนที่ผ่านชิ้นงานนะคะ อากาศที่ผ่านชิ้นงานก็จะโดนดูดกลับเข้าไปในตู้ใหม่นะคะ เพื่อนำไปกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะโดนปล่อยออกนอกตู้ บางส่วนก็จะโดนหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตู้ BSC เนี่ยจะไม่มีการปล่อยอากาศที่ผ่านชิ้นงานออกมาสู่ภายนอกโดยตรงเหมือนกับตู้ laminar นะคะ
ค่ะ เรามาดูตู้ laminar กันนะคะ ตู้นี้ก็จะมีสวิตช์อยู่ 3 ตัวนะคะ ตัว L นี่ก็คือสวิตช์เปิดปิดแสง BL นี่คือสวิตช์เปิดปิดพัดลม แล้วก็ UV คือสวิตช์เปิดปิดหลอด UV ค่ะ ทีนี้ก่อนการทำงานนะคะ เราก็มาเช็ดทำความสะอาดตู้กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเปิดแสงแล้วก็เปิดพัดลม warm เครื่องไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะเช็ดทำความสะอาดตู้ด้วย 70% แอลกอฮอล์ วิธีการทำความสะอาดตู้เนี่ยก็จะขอให้ฉีดแอลกอฮอล์ที่กระดาษก่อน ขบวนการต่อไป ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอไป 5 นาที พอหมด 5 นาทีแล้วเราก็จะฆ่าเชื้ออีกครั้งด้วยการใช้รังสี UV ค่ะ ตอนใช้รังสี UV เนี่ยรังสีมันเป็นอันตรายต่อเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปิดตู้ให้หมดก่อน โดยการหาวัตถุสีดำมาบัง แล้วก็เปิดรังสี UV ไว้ 30 นาที พอครบ 30 นาทีแล้วปิดรังสี UV หลังจากนั้น เราก็จะใช้งานตู้ได้ แล้วทีนี้ก็จะมีกระบวนการทำงานในตู้ ซึ่งเราต้องใช้เทคนิคปราศจากเชื้อทำงานตลอดเวลา พอเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมีการทำความสะอาดตู้หลังใช้งานเสร็จ ก็คือเราก็จะเช็ดตู้เหมือนเดิม แล้วก็ ทิ้งไว้ 5 นาที หลังจากนั้นเราก็จะ เปิดรังสี UV ฆ่าเชื้ออีก 30 นาที ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เอาวัตถุกั้นไว้ปิดเปิดรังสี UV ค่ะ